อ่านะคะกับเราจะไปดูเนาะนะคะ WordOfHonor เนาะเป็น Official เอ็ม วี เพลงโปรโมทนะคะ
อืม
ของกลุ่ม Boy Group นั่นแหละนะ
บอยกรุ๊ปของซานเหอลิ่ง
น่าจะหวังหวังเทียนหยานะชื่อ
ชื่อใช่ไหม
น่าจะเป็นชื่อเพลงอืม
อ่าอันนี้มีคนแนะนำมา
แล้วก็จะมีการเต้นการโชว์อะไรอย่างเงี้ยของนักแสดงเนาะ
อ่า เฉิงลิ่งน้องเฉิงลิ่งแล้วก็ราชาแมงป่องใช่ไหมแล้วก็มีเหวยหนิงแล้วก็มีมู่อวินเกอร์ก็คือคนที่หนีผีโฉมงามในงานแต่งตอนนั้นอะแรกๆตอนที่เราเห็นผีอะ
อืม อ่า ไปจ้าไปจ้า มู่หลินเกอ
อืม
เฮีย
นี่มีท่าเต้นด้วย
บอยกรุ๊ปบอยกรุ๊ป
บอยกรุ๊ป
เหมือนแยกมาทำวงนี้ปะ
เนาะภาพสวยอยู่นะ
มี เอ็ม เอ็ม วี
อืม
งงว่าเพลงนินจา
เออเออผสมผสานแหละ
เนาะ
วัฒนธรรมอืมนี่ทำไมน้องหล่อจังวะ
เนาะราชาแมงป่องก็หล่อ
โอ้
ใจเย็นแน่นอนอยู่
หล่อมาก
เออ
โอ้โห
อืม
จำบ่ได้เด้อเคยเห็นแต่ผมยาวไม่คุ้นเชี่ยกังฟู
น่าจะผสมอะ
เดี๋ยวเกาหลีส่งประกวด
เออ
นี่น้องคนหนีผี
ฮะ
น้องที่หนีผี
จริงเหรอ
นี่น้องฉัน
เว้น
นี่เฉิงลิ่งเฉิงลิ่ง
นี่สิบสี่นี่
บอก
สีขาว
อืม
จะลงไปหายี่สิบกว่าปี
อารมณ์แบบปั้นบอยแบนด์ต่อได้เนาะ
เนาะเนาะเอาเรื่องเนาะตรงนี้
นักแสดงหน้าใหม่ด้วยแหละ
ใช่
เหมือนบอยแบนด์ผสมซีรีส์
เออ
เฮ้ยชุดดีอยู่นะนี
ว้า
่
ยน้องหน้าหวานมาก
ไปช่วง
อืมอื
อือหือ
มดูบอยแบนด์อยู่นะดูดิ
แสดงหน้าใหม่เนาะปั้นเฮ้ยคนนี้จำไม่ได้ใครวะ
มาแค่ฉากเดียว
ว้า
อืม
อืมราชาแมงป่องกู
เท่ทุกอนู
เก็บอะเรียกชื่อ
แต่เสียงเขาเด่นนะ
เพลงยิ่งใหญ่มาก
เออ
เปิดตัว
เสียงแบบอันนี้โบราณอะเพลงอืมน้อง
มีเหลียวอะไร
อืม <laughs> ได้แล้วนี่เจ้าชายเล็ก อืม
เหมือนองค์ชายเออ
ดูเป็นเจ้าชายเนาะ นี่ก็ดูเป็นคนเลวร้ายอ่ะ
เป็นชินชิน
อืม
เป็นใคร
ใช่ไหม
มันดูมันดูแล้วเหมือนเป็นฤดูอะไรสักอย่าง
อืม
อืม อยากให้มีซับไทยจัง
อาจจะมีแล้วอาจจะมีแล้วก็ได้นะ
อยากรู้ความหมาย เหรอ
เอออาจจะมีแฟนคลับทำ อ่าสี่หนุ่มบอยแบนด์เนาะ
อ๋อจบไปแล้วใช่
อะไรนะ Word of Honor
นี่ เพลงสนุกอยู่นะ
เพราะว่าไงอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบกังฟูอ่ะจีนจีนความเป็นจีนเนี่ยมันจะเยอะ
อืม
เขาเป็นคนจีนเนาะ
ผสม <laughs> เออ
แล้วก็แบบออกแนวแบบยังไงอะแบบปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความแบบเหมือนกำลังภายในอะไรเงี้ยใช้
ผสมผสานอยู่ อืมใช่แล้วก็ท่าเต้นก็เหมือนนะ
ในท่าเต้น อืมเหมือนใช้กำลังภายใน
ที่แบบ อะไรสักอย่างเออเหมือนแบบกำลังไล่ลำของจีนอะเนาะ
อืม ใช่
อืมเสียงเพราะอยู่นะแต่ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องเฉิงลิ่งเลยอะ
อืม
ดูแบบเบาๆอยู่
มาเบา
แล้วก็เสียงแบบเด่นๆอ่ะจะเป็นอีกคนนึงกับน้องราชาแมงป่อง
ๆแมงป่องเออที่เด่นๆหน่อย
อืม ที่เด่นๆหน่อยเสียงเขาแบบเหมาะกับร้องเพลงแบบโบราณเนาะเออ
โบราณโบราณอืมย้อนยุคอะไรเงี้ยเหมาะกับเขาแหละ
อืม ประกอบซีรีส์โบราณอย่างนั้นนะ
เออ
เออ
ก็รอติดตามเนาะผลงานต่อต่อไปนะคะ
ของแต่ละคนด้วยเนาะอืม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวพวกเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ